สวัสดีครับทุกคนครับ นี่คือรายการ เอ้ย นี่คือช่องsonexteen ไม่ใช่รายการนะครับแหมพูดผิดซะเลย เอาล่ะ วันนี้จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ ซึ่งนี่คือเกมบาสเกตบอลนะครับงงอะดิ อยู่ดีก็มาเล่นเกมกีฬาเฉยเลย เฮ้ย วันนี้เปล่าเล่นมากเกินไป มา เกิดอะไรบ้างเอ้ย C jump คืออะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรอะ เอานี่ เอา เล่นยังไง E เอ้ย The Dip ช่องว่างผ่านขโมยกด E โอเค E ขโมยเอ้ยโยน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  เอา เอ้ย จะใช้ท่าอันติแล้วอะ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย เป็นอนิเมะซะแล้ว เฮ้ย ยังไงอะ เอ้า ลูกบอลอยู่นี่ เฮ้ย ทำไมหยิบไม่ได้ โอ้โห เอ้า ทีมบ้านทีมเยือนต่างยังไง เอ้ย ทำไมทีมเรามัน7อ๋อ เขาเล่น2คน เฮ้ย ทีมเขาเยอะกว่า เอ้า ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย สู้สู้สู้ เอ้ย ตัวกระเด็นเลยอ่ะ เดี๋ยวโชว์ความสามารถนะ ถ้าลง1ลูกนี่คือปิดคลิปเลยอะ มันยากมาก เกมไม่เคยเล่น เฮ้ย โอ้โห อะไรขนาดนั้น เฮ้ย อีกแล้วเหรอเนี่ย คนนี้ เอ้ย ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับทุกคน เอาชนะอีกแล้ว เฮ้ย อยู่ไหนลูก เอ้ย ลูกบอล โอ้โห เอ้า เขาเล่นไม่เป็นนะ โทษที เอา ต้องอยู่ใกล้ลูกบอล อ๋อ โอเค โอ้ย ถามจริงนะ เรามาเล่นถูกเกมเนี่ย โอ้โห คลิกซ้ายนะ องค์มาตัว เอ้ย เอา โอ้โห ใจเย็นนะครับทุกคน พอดีทีมผมจำนวนน้อยกว่า จะไปสู้ใครได้ เฮ้ย เล่นใหม่ เล่นใหม่ มา จะไปสู้ใครได้ เฮ้ ชุดบาสเกตบอล เฮ้ย ลุยเลย เอา 3 2 1 0เปิดตัวคาวบอย เดี๋ยว skin คาวบอยมา เอาละนี่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ครับ มา เราจะมาโชว์แสดงฝีมือแท้จริงกันว่า เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วไง เฮ้ย เอาแย่งไปแย่งมา วันนี้ไม่ต้องทำแล้ว เฮ้ย เอาแล้ว เฮ้ย นี่แน่ โอ้โห เก่งจัด เฮ้ย อือหือ โคตรเก่งเลย กระโดดยิงคันอีเอ้ย ปุ่มนี้น่าใช้ได้ เอ้ยโยนไปโยนมาทำไงดีวะเนี่ย โอ้โห โคตรเยี่ยมเลย เฮ้ย เอาบ้างนี่ <laughs> ไม่ได้จะเอาโยนไปโยนมา เฮ้ย เฮ้ย หลบยังไงอะ โอ้โห โคตรเก่งอะ วันนี้จะได้แบบโยนเข้าห่วงไหมเนี่ย มาเลย มีแต่ขโมยอย่างเดียวได้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวช่วย เก่งจัด อุ้ย คนนี้เก่งเกิน OP นะเนี่ย โอ้โห อ๋อ อันนี้คือเกิด skill เกิดเปิดใช้งาน เอ้า เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ โอ้โห เก่งเกิน เปิดใช้งานแล้วเล่นด้วยนะ <laughs> กระโดดไปป่า เอ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ โอ้โห เก่งเกิน เอ้ย เอา ขโมย ไม่ต้องทำอะไรแล้วทุกคน เกมบาสเกตบอลผมเล่นไม่เป็นนะเมื่อกี้อะไร <laughs> เฮ้ย เราจะได้เล่นไหมเนี่ย หมายถึงว่าอยากจะยิงกับเขาบ้างอ่ะ โอ้โห เกมไม่ถนัด เราก็อยู่ในคนที่แบบเล่นไม่เป็น ผมนี่แหละคนที่เล่นไม่เป็นหนึ่งในนั้น อุ้ย โคตรเก่งเกิน แล้วผมเล่นไม่เป็นอ่ะ ยิงเกิดค้างอย่างนี้หรอ โอ้ย ทุกคนทำได้หมดเลยยกเว้นผมอ่ะ ทำไงดีอ่ะ เอ้ย เอ้ย โดนอีกแล้ว เอ้ย มัน เอาแล้ว เขาได้แล้ว เฮ้ย เขาได้แล้วจริงด้วย <laughs> มาเลย เอ้ย ไม่นะ ไม่นะ เอ้ย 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 โอ้โห เก่งเกิน เอ้ย โอ้โห เก่งเกิน ถึงกับตัวแตกแล้วเมื่อกี้ แล้วแบบนี้ผมจะยิงประตูได้ไงเนี่ย เอ้ย เอ้ย อุ้ย อันนี้อะไร โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ใช่ครับ ผมไม่ต้องทำอะไรแล้ว เขาโหดมาก ผมนับถือทุกคนเลย ผมไม่ได้ทำอะไรในทีมนี้เลยอ่ะ ขโมย เอ้า ขโมยไม่ได้ เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ เฮ้ย เก่งเกินอ่ะ ดูดิ ก็แบบ อื้อหือ นั่นนี่ อันติมาแล้วบอกไม่ไหวละ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ด้านหลัง แล้วก็เวียงไปเลย เฮ้ย Lizzy is you I can keep up เฮ้ย ไปได้ยังไงอ่ะ อันติลงแล้ว นัดเดียว บินเลยทีนี้บอก ผมนี่คิดถูกจริงที่เลือกทีมนี้ เพราะผมเล่นไม่เก่ง แต่เขาแบก ขับ จะขโมยสักหน่อย เฮ้ย โยนไปโยนมา เฮ้ย ขโมยไม่ได้ เฮ้ย มาแล้ว ยิ้มยิ้มบอกว่า เฮ้ย คนข้างหลัง โอ้โห <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห เก่งเกิน คนนี้เอาอีกแล้วครับ โยนนัดเดียวถึง โอ้โห แล้วคะแนนผมอะ <chuckles> คือผมเล่นไม่เป็นจริง เฮ้ย โอ้โห กดตัวทีเปิดใช้งาน เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะกดตัวทีเปิดใช้งานแล้วกัน ถ้าเกิดได้ลูกบอลนะ เฮ้ย ดูเขาเล่นนี้สนุกดีนะเนี่ย เอ้า โอ้โห ขโมยไม่ได้ เอาเปิดอันเตียนหน้าอีก โอ้โห ตามแมวแล้ว นี่คือพลังงานความเย็น เอ้า เฮ้ย เอ้า โดนขโมยซะงั้น เปิดไม่ทันไม่กี่วิ จบซะแล้ว น่าสงสารเลยอะทีมเขาอะ แล้วผมอะเป็นแค่ตัวประกอบ แบบว่าไม่ได้เกี่ยวข้องในเกมนี้เลยอะดูดิ เฮ้ย เอาบ้าง 60% แล้ว ปิดได้ไหม ไม่ได้ ใช่ ใช่แล้วก็ปิดไม่ได้อะ มา ลุยเลย ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ขอหน่อยได้ไหมอะ เฮ้ย เก่งเกิน ไม่ให้ผมยิงเลยเหรอ <laughs> ผมมาทำอะไรที่นี่ครับ นี่ ได้แล้วลูกนึง โอ้โห ดีใจด้วย อย่างน้อยก็ได้ปิดคลิปแล้วนะ ลูกนึงเท่านั้น เพราะว่าคนอื่นเขาแบบ เฮ้ย มาแล้วทุกคน นี่ อย่างน้อยก็ได้ปิดคลิปแล้ว เอาละ เราก็ดีใจแล้วที่ได้ลูกหนึ่งอะ ทำเพื่อทีมสักหน่อย ขโมยหน่อยดิ เฮ้ย นี่เป็นไง คนที่สอง <laughs> ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาชนะแล้ว เย้ โอ้ยแล้วผมไม่ได้ใส่ชุดทีมดูดิไปขี่หลังเขาอีก <laughs> จำนวนคะแนนทั้งหมด โอ้โห โอเคอย่างน้อยก็ปิดคลิปนะครับทุกคน ถือว่าเกมนี้ก็เป็นเกมกีฬาที่ผมไม่ค่อยถนัดเลย แต่ก็อยากมาเล่นเพราะว่าเห็นคนเล่นเยอะดีครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ ขอบคุณมากนะครับทุกคน ช่วยกันส่งกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวผมจะอัพคลิปบ่อยๆเลย ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย โอ้ย เราไม่มีชุดดูคาวบอย หน้าคมเชียว